ดีเลยนะครับตอนนี้อยู่โนกแก๊ปซิ่งวิ่งทำกินนะครับ M ห้าร้อยผมติดท็อปที่เมื่อคืนผมพูดไปแล้วนะติด M ห้าร้อยติดท็อปแล้วครับติดท็อปได้สองสามวันแล้วพี่ชายเจะผมขึ้นบนเองครับจำได้เลยที่หมดเงี่ยที่เราแพรกันตั้งชายมุดจำได้ครับพี่ชายเฮ้ยมีตัวมามุดตัวเดี๋ยวผมขึ้นไปบนเองครับเส่วนผลิตภัณฑ์ สองแล้วไงสองแล้วไงสามสามนาทีเองเฮ้ยเหมือนเจอบอลเลยเออไอไอการดูแลงงแล้วบอลบอลหนูดูแลงงได้เวอร์ได้เวอร์ไอการก็เมื่อวันนี้เราจะเจอบอลนะครับปืนนี้ปืนกระตากก็ให้หยุดสิเดี๋ยวรอพอดันแรงไอเราให้ไอไอการ์ดดังแรงอ่ะวันนี้เจอบอลนะครับ ให้เลเวลวอะไรเอ้ยให้แรงอะไรนะตามแรกเจอบอดบอดก็ดีลยไอ้เหี้ยจะได้แบบง่ายๆหน่อยกูเล่าหัวบอดให้ดูเลยพี่ชายทีเอาไว้จดมาเกือบได้คิวอะครับพี่ชายไอ้เหี้ยมันใต้วอลไม่ใช่บอดแล้วใช่ใช่ตั้งๆงบอดบอดก็ต้องคือ กูใช้ปืนไกลระยะใกล้อ่ะเฮ้ยปืนไกลระยะใกล้ตกเสานลงปเ๋ยหืมกลิ่นปลาเน่าหรือเปล่าเนี่ยปุ๋ยได้กินได้ได้ล้านเกี๊ยวปอดเยอะหรือเปล้ยไงวะเอือว้ายมังกรมังกรมังกรเจ้าพี่ชายไม่าพี่ชาย

โอ๊ยกไม่ได้คิวักิวเลยโาเมทได้แค่หนึ่งร้อยเจ็ดสบหกคว่าพี่บอมันเป็นอะไรออกมาเนี่ยขแต่อ่าเงีมันตุ๊ดไงเป็นบ้าโอเอใช่ตอนนี้ผมเล่นสกกาฟสกับทองวง อนนี้ผมได้ค <Pope> <said> ิวเยอะสุดนะครับมีคนยังไม่ได้คิวเจ้าสองคนนะครับใครอะชื่อว่าการกับฟูดเฟสนะครับเออพี่หนูแล้วหนูคี่ทิ้งละก่อนหยิเกี่ยวกูกว่าใช่ขอร่้งหะคะเสียขอรู้กูตอกมีก่อนก่อนไอ้เหี้ยฮะไอ้สัตว์ไอ้ดอกหยิบโอี่ยวกูโอเคห่วยแหวนมันหุ่นลาย ว้าวไม่รคุณได้คุณนม่้้าผมได้12คิวนะครับได้เท่าไหรมันมีคนมีศูนย์เครับอะไรใหญ่ใหญ่เหรอครับผู้ชม ดูดูพอดูไม่ได้คิวเลยูโหโมโหจะเล่นเล่นใหญ่เดียวเลยโกสมดาวแรกเกี่ยกเเล่นไป่ะปผมยังไม่ได้ถ่ายคลิปนะเล่นเล่นเกมออกได้ไหมครับกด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 เต็มร้องช่วยเอ้ยกาสกดเรบมเอากดเลยเซฟยังไม่ได้กด วดนีดวดตรงนีตั้งแต่ตื่นนอนอ่ะบอสกูถ่ายคิดอยู่กูว่กกี่ครั้งแล้วกูได้ออกจากแก๊้งแม่งแเกมนี้หนูชอบไม่บอกกันเลยไม่เื่นเล็ก็ั้นเ้หลบดีหัวเกมนี้ผมไม่ได้เข้ามาเล่นนานแล้วมรูจะเล่นได้เปล่า เฮ้ยทำไมมันกดเข้าไม่ได้วะไอ้เหี้ยไปเข้าไปเลยใส่ของเลยผูเสียวโดนแบน่ไว้ัตว์เหมือนที่ไม่เสียวน้องชายแล้วแม่งเป็นเทียอะไรกับปืนเนี่ยโว้ยเอาเข้ามาตายเลยนาทำไมไม่เข้าแบบจีบสาววะเขาทำไมจีบสาวทำไมครับอย่าโดนแบนอย่างนเจ็บเสียงมาดิ้งผ้าใครหัว ตาบอดทิ้หายเลยยังมีสูวผู้ิงนี่ด้วยอ่ะไม่รู้อ่ะตแรหนูยังเห็นเดินเล่นยู่เฮ้ยหัวแตกไอ่เอาไม่แโชคดีจังเลยคุยอยู่คนเดียวยังไม่เาเออไป

ลุ่มไหนทำไงโกมตาหัวปุ่มโกมจับไ่มไหมหัวแตกะเหรอคะเดี๋ยวไปยิงเหรอว้าวเฮ้ยเมื่อกี้เราเห็นใครด้วยอยู่ข้างบนไมได้ยิงอ่ะได้บอสได้หนูยังไม่ได้ยิงเลยเจ๋ไอ้บอสละ เหนแล้วเห็แล้วเจแล้โอ้โดนที่าต่อเห่นโดนกูคนมองตาไม่บอกแต่ตาไม่บอกนี้เขาพี่ชายเฮ้ยเฮ้ยเฮยพี่โดูพี่ชายของแล้วอือื อเอล่นไงคุยไอ้บนะแตกคนเข้าเล่นเยอะจังวะเออเจอเยอะที่ขายเป็นจุดๆโอ้ยยี่สิบคนอ่ะโอ้โหคนย่สิบเอ็ดคนแล้วเวะะข้เานนะเ,านนะเาล่นผู้ชมคนยังเยอะเลยตายรัวๆเลยครับผมผมได้คิวรัวๆจุดรัวล้วเจอเจอใครก็ไม่รู้อ่ะครับ ไม่โดนหรอกล่ะไม่ไงยาแหมแล้วมันจะติดตับได้มันเป็นไรเนี่ยวิ่งคุณมึงอยู่ตรงไหนกันวะคุณมอมไม่บี้มคุอมออไ้่ค่อยายเลยะร่องเดี๋ยสี่หกนั่งรอได้ยังนี่ล้มล้มล้มอ้อ

<laughs> ừ, mà, ý, ừ. <cười> ôi đi <laughs> <laughs> ơi đi, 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 đi còn... <laughs> ơi đi ơi đi ơi đi ơi ơi đi ơi đi ơi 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 đi ใครว้อเจดพี่เสือไมนี่แหละี่านเลยไอ้บอสแม่งกอปืนกูยฟะได้ปืนเนาะัไม่กอบเขได้ขอนไหมกูเล่นบาเลยจ่อไอ้ยัยผูายกัดเหรอนี่้อไอ้เหียฮัดยิงหัวกู แอ้ทำไมั้ไม่เข้าก็แบตพักแบตเออมันช้าไม่เข้าทำไมลองเขาเรียนหมดแบบนี้ป่ะยังนองกันนาอยังเออฟังเลยเนาะนนั่นไม่เกี่ยวเฮ้ยโอ้โหไม่ททไอ้มัวไดอย่างนั้ มังมองไม่เห็นคุณแม่ปาพูดบอกเลยเอาไว้โอกาสนี่วางพี่หนูยุบเขาโดนยู่ไปพี่เอ้ยอยากเกิดเขาบดนมากงกว่าเฮียคุณกูอ๋อพี่หนูขึ้นไปเป็นพี่มันต้องมีไอ้วอลด้วยเก็บเฮ้ยเอ้ยบอส หลอกวะโอ้ยเหี้ยวะโอ้ยต้องหัวโคตรเลยตั้ง <usion> <stealing Gianchi> อ <laughs> อ้ออไอ,อกัดเ <c oughs> จอมาอีกแล้วโอ้ยกเกิดดีเยมตาเลยตยวะปรไปเปลี่ยนเนะหืกัน <c oughs> มเน <c oughs> มกันยปมงเล่นสองแล้ว <c oughs> สองเล่นา <c oughs> เอาวอ๋กาลื่งไปเลยถ่ายคลิปนะ่ะ <c oughs> ่ไปพร้อมแล้วครับผู้ชมไอเลตโกเลโกเทว่าพวกของจริงพวกของแท้แต่มื่อไยู่กับกูแล้วเมื่อยายิ้กูดีจบคลินด้วยเท่านี้ครับผมจะได้ความสนุกเท่านั้นฝากกดแชร์กดติดต่อให้ด้วยนะครับ